สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเลยเช่นเคยครับทุกคนฮะเมื่อวานนี้บ้านผมในช่วงเวลาประมาณนี้แหละห้าโมงนิดๆนะครับก็โอ้พายุถล่มฮะทั้งฝนทั้งลมแรงเลย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆแถวๆเนี้ยโค่นหักไปในหลายต้นเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บ้านเรือนในหมู่บ้านนะครับเห็นเขาประกาศกันเมื่อเช้านี่ว่าก็มีความเสียหายระดับหนึ่งดังนั้นก็เตือนภัยกันไว้นะฮะดินฟ้าอากาศไม่น่าไว้ใจครับช่วงนี้อยู่ตรงไหนก็ ดูแลทรัพย์สินดูแลของมีค่าของตัวเองนะครับเรื่องน้ำเรื่องภัยธรรมชาติเรื่องลมเรื่องอะไรต่างๆนี่มันมาแบบบางทีคาดเดาลำบากนะครับระดับความรุนแรงก็เผื่อกันเอาไว้เนาะเป็นห่วงใยทุกคนครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะยกเรื่องราวของน้องเล็กนะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนนะฮะมาเล่าให้ฟัง สามสนามผ่านไปเป็นยังไงกันบ้างครับอืมก็ถือว่าสถานการณ์ของ Williams นั้นตอนนี้รู้สึกว่าในฐานะของแชมป์นะครับในประเภทสี่เอ่อเขาเรียกว่า แชมป์สี่ทีมเนี่ยที่มันจะเป็นทีมเล็กๆเนี่ย นะครับผมผมผมมักจะเรียกว่าเป็นสี่ทีมเล็กๆระดับแบบว่า ต่อสู้ในระดับกลางตารางลงไปก็จะมีปีที่แล้วก็จะเป็น Williams นะครับแล้วก็จะเป็นเอาเป็นชื่อใหม่เขานะฮะ ทีม วีซ่าแคทแอปทีม อาร์ บี นะครับอ่าก็จะมีทีม สเต็กนะครับ F1 อ่า สเต็กนะครับอ่าคิกซาวเบอร์ก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะ <laughs> ชื่อใหม่ยังงงๆอยู่แล้วก็ทีมฮาร์ส เนี่ยมันจะเรียงลำดับประมาณนี้ แต่ในสามสนามผ่านไปตอนนี้ใครเป็นต่ออย่างไรกันบ้างก็กลายเป็นว่าทีม อาร์ บี ยูกิซุโนดะแบกคนเดียวหกแต้ม นะครับกับอันดับเจ็ดที่ได้รับมาอ่ะตามจริงอ่ะใช่ใช่ใช่ฮะก็คือตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นทีม อาร์ บี นะครับที่เรียกว่าอยู่ในระดับที่ดีกว่าทุกทีม แล้วก็จะมีทีมคิกซาวเบอร์นะฮะ อันนี้เออยังยังยังไม่มีแต้มนะของวอลเตอร์บอตัสอ่ะแล้วก็ทีมอันดับที่สองก็จะเป็น ทีม เอ่อฮัสแต่ทีมฮัสน่าสนใจตรงที่ว่าสองสนามติดมาเนี่ย ก็มีแต้มเลยนะครับอย่างสนามก่อนหน้านู้นนะครับที่บาเรนเนี่ยอ่าไม่ใช่ที่บาเรนครับที่ซาอุที่ซาอุเนี่ยก็มีแต้มไปหนึ่งนายโดยฮาวเคนเบิร์ก แต่สนามล่าสุดที่เมลเบิร์นออสเตรเลียเนี่ยอันนี้มีแต้มทั้งสองคนเลยนะฮะก็คือเก้ากับสิบมาเลย เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของทีม อย่าง Williams แชมป์นะครับในระดับกลางตารางเนี่ย ก็กลายเป็นว่าดูย่ำแย่กว่าทุกทีม ตามจริงแล้วถ้าถามว่ามันมันมันย่ำแย่ถ้าเอาไปเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยฮะมันย่ำแย่จนไม่น่าจะให้อภัยได้ไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ อย่าลืมว่าอัลบอนเองก็ยังแข่งแข่งขันจบอยู่นะครับทุกสนาม ในสามสนามที่ผ่านมานี่ผมพยายามจะมองมุมบวกไว้ก่อน แต่ในปีที่แล้วนั้นสามสนามอัลบอนนั้นก็ไม่มีแต้มเหมือนกันนี่แหละฮะแถมไม่จบการแข่งขันไปทั้งสองเรสอะ หนึ่ง สอง สามเนี่ยฮะก็คือสองกับสามเนี่ยเบิ้ลเลยครับไม่จบเลย แต่พอหลังจากนั้นไปปุ๊บบางสนามก็สามารถจะต่อสู้เพื่อ หนึ่งแต้มได้อยู่ซึ่งโอเคผมไม่รู้หรอกฮะว่าแฟนๆของอัลบอนเนี่ยต้องการเท่าไหร่แต่สำหรับผมเนี่ยผมต้องการเหมือนเดิมเป้าหมายนะฮะในการเชียร์ก็คือต้องการแค่หนึ่งแต้มพอ แย่งมาได้หนึ่งแต้มก็พอแล้วครับในทุกสนามนะ แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นอ่าอย่างปีแล้วผมก็หวังแบบนี้แหละก็สามสนามแรกก็ไม่เกิดขึ้นเอาจริงเป็นสี่เป็นห้าไปนู่นนะฮะ แล้วก็มาในที่นี่ก็เหมือนกันนะฮะปีนี้ฤดูกาลนี้ก็ <coughs> ยังไม่เกิดสิ่งนั้นขึ้นแต่กลายเป็นทีมคู่แข่งคนสำคัญนะครับที่มาได้ดีกว่า แล้วมีหนำซ้ำนะครับในสนามล่าสุดเกิดเหตุเขาเรียกว่า รถของอัลบอนนะครับก็ไปพังก็ไปโหม่งกำแพงเข้าเนี่ยทำให้แชสซีมีความเสียหาย ตามรายงานก็บอกว่า จะต้องเอาแชสซีของโลแกนเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนใส่แทนไว้อย่างนั้น เลยทำให้โลแกนก็ไม่มีรถแข่ง Williams ก็ ตั้งใจที่จะเอาคนที่มีศักยภาพที่ดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ไปลุ้นเอาคะแนนอะไรอย่างเงี้ย โอเคถ้ามองตาม หลักการทำงานก็คือมันควรจะเป็นไปอย่างนั้นแต่ถ้ามองในแง่ของ โอเคละโลแกนก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่มันก็ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็น่าเห็นใจในอีกอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมา พูดนะครับว่าโอเคก็เต็มใจอยู่แล้วยินดีแล้วที่จะช่วยทีม ในทุกสิ่งอย่างที่สามารถทำได้เพื่อผลประโยชน์ของทีมนั่นก็น่าปรบมือน่าชื่นชมให้กับนักแข่งชาวอเมริกันคนนี้กันไปละ แต่ พอเสียสละไปแล้วนะครับก็ทำได้ดีสุดแค่แบบที่สิบเอ็ดนะฮะแล้วมันก็จะมีคำถามจาก เพื่อนๆจากแฟนๆเนี่ยที่ติดตามกันไปเนี่ยก็บอกว่า โอ้โห Williams แค่แชสซีไม่มีเปลี่ยนหรอเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบอะไรได้ผมได้แต่บอกแบบกว้างๆว่า Williams เป็นทีมเล็กๆนะ เอาจริงๆเล็กที่สุดแหละผมว่านะไม่รู้ยังไงล่ะผมมองว่าเล็กที่สุดอะ เป็นทีมที่งบประมาณค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันอาจจะยังไม่มีพอ ไม่มีพอเนี่ยถามว่ามันเป็นเพราะว่าเจ้าของกลุ่มทุน capital เขาเนี่ยนะครับไม่จ่ายไม่อะไรยังไงหรือว่ายังไงกันบ้าง มันเป็นในเรื่องของของการบริหารนะครับผมว่าเงินก็น่าจะมีอยู่แต่เขาอาจจะยังไม่ไม่กล้าให้หรือยังไงผมก็ไม่รู้ในไม่ไม่กล้าสาวลึกไปตรงนั้นแต่เอาเป็นว่านะครับในการทำงานในแต่ละทีมเนี่ย โอเคละมันก็จะมี งบประมาณมีวงเงินมาให้นะครับว่าสามารถที่จะสนับสนุนได้เท่าไหร่ยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Williams แม้ว่าจะมองว่าเป็นทีมเล็กๆเนี่ยแต่มันก็มีความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจกับการมาถึงของหัวหน้าทีมไฟแรงผมมักจะเรียกเขาว่าอย่างนี้นะครับสำหรับเจมส์วาวนะครับเขาก็ มีเขาเรียกว่าอะไรนะคือ character ที่ดุดันในการทำงานในการที่อยากจะพัฒนาในการที่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ถือว่าเป็น คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับที่น่าสนใจ แต่นะครับเขาก็พยายามดิ้นรนทุกทุกสิ่งอย่างนะครับเท่าที่ power เขาแบบว่าเต็มที่ได้แค่ไหนมันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอยู่ แต่ถ้าถามว่าจะให้มันดีขึ้นแบบ ทันตาเลยเนี่ยก็คงจะยากอยู่เอาเป็นว่ามันก็เปิดหัวมาดีในปีที่แล้วก็เริ่มต้นมาได้ดีนะฮะ แต่ข่าวลือที่ทำให้แฟนๆจะรู้สึกลังเลรู้สึกว่า อยากจะลุ้นน่ะ ก็คือ มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าทีมนั้นทีมนี้สนใจอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็คงไม่บอกหรอกว่าเป็นทีมไหนบ้างนะเอาเป็นว่า ทีมไหนก็แล้วแต่มันน่าจะมีศักยภาพที่ดีกว่า Williams ไหมอะไรเงี้ยมันจะมีคำถามเกิดขึ้นมาในหัวไง อ่านะครับ ต่อให้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันน่าจะมีศักยภาพในที่นี้ก็คือเขาเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการ support ที่ดี ในเรื่องของอะไรในเรื่องของการการพัฒนารถหรือแม้กระทั่งในส่วนของการทำงานที่ ถ้าความพร้อมในการทำงานมันมันมีมากกว่ากว่ากันอย่างเงี้ยเอาตั้งแต่อุปกรณ์สำนักงานตั้งแต่อะไรไปนู่นแหละฮะจริงๆอะไรที่ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับการแข่งขันโดยตรงนะครับอุปกรณ์สำนักงานผมพูดคำนี้ก็คือรวมทุกสิ่งอย่างเลย นะฮะทุกสิ่งอย่างเลยในออฟฟิศหรือว่าในโรงงานโรงรถเนี่ย มันก็จะทำให้การทำงานมันมันดูเหมือนว่าน่าจะหวังผลได้มากกว่านี้ไหมกับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่อาจจะมีความล้าหลังนะครับในหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าล้าหลังแต่ในเรื่องของในสนามอย่างเดียวเรื่องของการทำงานของพนักงานต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ยังยัง ยังไม่สามารถที่จะเอาไปเทียบกับทีมอื่นๆเขาได้อะไรเงี้ย ไปเถอะถ้าไปได้อะไรเงี้ยน่าจะมีคำถามน่าจะมี ความคิดเห็นประมาณนี้ออกมาในหัวนะครับว่าไอ้ข่าวลือที่ออกมาเนี่ย คือพอเห็นเมื่อวานนี้ก็จะมีการตอกย้ำเข้าไปอ่าไม่ใช่เห็นในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการตอกย้ำว่า โอ้นะครับตามจริงแล้วไอ้เรื่องของแชสซีมันน่าจะมีเปลี่ยนนะอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆเลยทำให้นักแข่งอีกคนนึงสูญเสียโอกาสไป ถ้ามีอยู่สองคันในสนามอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับอาจจะมีการทำ team order กันหรือว่าอาจจะอะไรยังไงแล้วก็จะกลายเป็นมีโอกาสแย่งทีมแย่งคะแนนจากทีมคู่แข่งมาได้อยู่แล้วมั้งหมายถึงว่าจะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่น่าจะมีโอกาสที่ดีกว่านี้ไหมถ้ามันเป็นการลงวิ่งสองคนอะไรอย่างงี้ไง เนี่ยพอเป็นไปในแบบนี้เลยทำให้ กลายเป็นว่าอัลบอนเองก็ออกมายอมรับนะฮะว่า ตอนนี้คู่แข่งของเราก็คือแข็งแกร่งจริงๆคู่แข่งของของ Williams ไม่ใช่เมอร์เซเดสนะฮะไม่ใช่เฟอร์รารี่ไม่ใช่เรดบูลนะฮะ เอออาจจะพ่วงอัลพีนไปด้วยอีกทีมหนึ่งไหมเพื่อน <laughs> น่าจะน่าจะอ่ะแต่คู่แข่งก็คือนะครับทีมฮาร์สนั่นแหละนะครับก็คือปีที่แล้วนั่นแหละสามทีมที่เหลืออยู่ทีมฮาร์สทีมกิกซาวเบอร์นะครับทีม อาร์ บี นั่นแหละ ซึ่งในตอนนี้ก็คือดีกว่าชัดเจนไง อย่างเนี่ยสนามที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลุ้นอัลบอนก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะนะครับ น้องเล็กบอกว่า มันจะ นักแข่งระดับบิ๊กบิ๊กเนี่ยนะครับ retire กันไปอย่างเงี้ยเอออย่างสอง Mercedes อย่างเงี้ยอย่าง Max อย่างเงี้ยนะครับ retire ไปตั้งแต่เนิ่นๆนู่น อันนี้มันก็หมายความว่าตัดโอกาสคนที่ จะเอาคะแนนไปก็คือตอนนี้มันเหมือนประมาณว่าจากที่สิบคนใช่ไหมฮะ ได้ลุ้นกันสิบคนลุ้นเอาคะแนนเนี่ย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามีลุ้นตั้งเพิ่มมาอีกสิบสามคนนู่นนะแต่ทำไม่ได้ฮะ แต่ทำไม่ได้มันมันก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง นะครับทั้งที่จังหวะมันมีต่างๆมันมีแล้วเนี่ยแต่ก็ทำไม่ได้แล้วทีนี้ทำไม่ได้ยังไม่ว่าอะไรแล้วมีหนำซ้ำเนี่ยคนที่มาแย่งคะแนนไปเนี่ยก็กลายเป็นเป็นคู่แข่งในปีที่แล้ว อืมนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องราวของอัลบอนจะดูเงียบๆไปนะเรื่องราวของข่าวลือที่จะจับไปตรงนั้นตรงนี้ นะครับทุกคนพอเข้าสู่ฤดูการแข่งขันตอนแรกเนี่ยผมก็ใจว่าปล่อยไปเนี่ยอาจจะเป็นการเขาเรียกว่า มันพักฤดูกาลอยู่อย่างเงี้ย อะไรก็ตามนะครับที่พอจะเชื่อมโยงไปได้ในสื่อก็จะเขียนเขียนเขียนไปนั่นเป็นสไตล์ของของฟอร์มูล่าวัน โมโตจีพีก็เหมือนกันนะครับแต่จะไม่หนักเท่า f1 f1 เนี่ยเขาจะผูกประเด็นในตรงนั้นซึ่งเราเคยคุยกันแซวๆกันในเมื่อก่อนนะฮะในช่วงสองเดือนกว่าสามเดือนอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย ขวัญใจ สื่อมวลชนเลยนี่นาน้องเล็กใช่ไหมนะครับคิดอะไรไม่ออกให้คิดถึงอัลบอนนะสื่อนะครับเอาเรื่องราวของอัลบอนไปเขียนว่าจะกลับไปเรดบูลอีกครั้ง อะไรยังไง <laughs> ว่าไปอย่างเงี้ย แต่พอ เอ่อ <coughs> ในตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเงียบไปเงียบไปในเรื่องเรื่องของของข่าวลือการย้ายทีมอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นผล feedback มาจากเรื่องราวของท่านเซอร์ด้วยมั้งฮะ พอท่านเซอร์เขาตัดสินใจไปเฟอร์รารี่มันเลยกลายเป็น อ่านะครับแล้วก็เรื่องราวของ Red Bull นะครับที่เป็นดราม่าเรื่องของคริสเตียนฮอร์เนอร์แล้วก็โยงไปทั่วเนี่ยเลยทำให้สื่อเขาจะเฮโลไปทางนู้นมากกว่า นะครับเลยไม่ไม่ได้มองถึงขวัญใจสื่อมวลชนในปีที่แล้ว <laughs> ก็เลยปล่อยนะครับให้ให้อัลบอนเนี่ยดูเหมือนจะเงียบๆไปเรื่องของตรงนี้แต่เพื่อนๆมองว่ามีโอกาสจะย้ายไหม ลองลองคิดขำๆช่วยกันหน่อยดีฮะมีมีไหม โอเคแหละนะครับอยู่ตรงนี้มันมันก็ดีในส่วนของตรงที่ว่า คุณเป็นตัวหลักของของทีมแล้วว่าคุณเป็นตัวยืนของทีมแล้วถ้าคุณย้ายไปเนี่ยคุณย้ายไปเป็นพระรองเนี่ย คุณจะเรียกว่ารักษาโมเมนตัมตรงนี้ได้ไหมล่ะ นะฮะหรือยังไง บางคนบอกว่าย้ายไปเถอะคุณปุ้ย ต่อไปให้ไปเรดบูลจริงได้ยิ่งดีเพราะตอนนี้คงไม่เหมือนเดิมแล้วเออผมก็ไม่ทราบว่าเหมือนไม่เหมือนยังไงนะฮะ ถ้าย้ายไปก็ต้องมาอยู่ที่ว่าย้ายไปคุณคุณจะย้ายไปเป็นนักแข่งมือหนึ่งของทีมเนี่ย จะเป็นที่ไหนยังไง มันจะมีที่ว่างขนาดนั้นยังไงไหมเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบยังไม่รู้เลยนะว่าอนาคตของเมอร์เซเดสเนี่ยจะเอาใครมาแทนทันเซอร์ มีแต่จะมีแต่ว่ามีแต่โน่นแต่นี่นะครับสุดท้ายก็อ่ะก็เป็นไปในแบบนั้นแต่ แต่ใดแล้วก็ตามนะครับผมอ่ะพูดประเด็นนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายในคลิปนี้ ผมยังมีความเชื่อว่า Williams เองก็ไม่ได้ว่าหนีห่างจากมาตรฐานเดิมในปีที่แล้วนะอย่างที่ผมบอกไปนะว่า ปีที่แล้วหนักกว่านี้อีก แต่ปีที่แล้วมันจะมีมีความไม่เหมือนกันกับปีนี้อยู่อย่างหนึ่งก็คือปีที่แล้วเนี่ยทีมระดับแดนใต้สี่ทีมล่างสุดเนี่ย เขาพาเลทกันย่ำแย่หมดไงมันมันเลยมองดูแบบ ยังไงไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เออแต่จริงๆจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เชิงแย่นะ ปีแล้วถ้าบอกว่าใครเปิดหัวได้ดีผมว่าเป็นทีมฮาร์สมากกว่านะฮะ อ่าเป็นทีมฮาร์สเป็นทีม อัลฟาทอรี่ในตอนนั้นซึ่งก็คือทีม อาร์ บี ในตอนนี้ รู้สึกจะเปิดหัวได้ดีกว่ามันมันก็เหมือนในตอนนี้แหละ นะครับมันเหมือนในตอนนี้ พยายามจะบอกทุกคนว่าอาจจะเร็วไป นะครับในการที่จะมาฟันธงว่า สามสนามผ่านไปเนี่ยโอเคโอเคแย่ก็คือแย่เข้าใจอยู่ แต่ ด้วยความที่ f หนึ่ง มันมีเยอะมันไม่เหมือน MotoGP มันมียี่สิบสี่สนามฮะ อัลบอนก็จะมีฤดูกาลที่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่หลังจากผ่านไปประมาณห้าสนามหกสนามผ่านไปใช่ไหม นะฮะในตอนนี้อาจจะยังตั้งหลักตั้งตัวไม่ติดหรือว่าจะปล่อยให้ ทางคิกซาวเบอร์เข้าไปก่อน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คิกซาวเบอร์คิกซาวเบอร์ก็แย่พอกันแล้วปล่อยให้ทาง อาร์ บี เข้าไปก่อนปล่อยให้ทางฮาร์สเขาร้อนแรงไปก่อนแล้วมาไล่เก็บทีหลังยังไงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนอ่าแต่ใดๆแล้วก็ตามเป็นกำลังใจให้น้องเล็กนะครับให้อัลบอนให้กับ Williams ทุกคนนะครับให้กับเจมส์วาวนะฮะว่า เส้นทางที่เขาได้กลุยทางมาในปีที่แล้วเนี่ยโอเคมันก็คือความสำเร็จแต่ใช่ว่าความสำเร็จมันจะตามรอยนั้นได้โดยที่แบบว่า ไม่ต้องใช้ความพยายามเท่าเดิมนะครับขยันให้น้อยลงแต่จะได้ผลงานเท่าเดิมนี่ไม่ใช่แน่นอนนะเพราะว่าเราได้เห็นนะครับใน ทุกทีมเขา เปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าสนใจ นะฮะ ก็คือไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของบุคลากรเรื่องของอะไรต่างๆนะวิธีการทำงานอะไรมันก็มีการเอ่อเรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะฮะดังนั้น Williams เองก็ เจอคู่แข่งที่ up level ขึ้นไปอีกเนี่ยงานของเขาก็ยัง มากมายขึ้นไปอีกแน่ๆนะฮะทุกคนแต่ผมก็มั่นใจนะครับว่าอัลบอนเองนะครับด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ต่างๆด้วยความเก่าเกมที่มีอยู่เนี่ย มันก็คงจะต้องมีสักสนามล่ะนะครับไม่ช้าก็เร็วนะฮะที่จะสามารถต่อสู้กันได้ นะในตอนนี้มันก็ยังคงขาดขาดเกินๆอยู่นะครับต้นฤดูกาลทุกคนว่ายังไงกันบ้างลองว่ากันมาฮะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนแบบรวดเร็วทันใจนะครับมาไล่ตอบย้อนหลังขออภัยกันด้วยนะฮะเพราะว่าผมก็เจอเรื่องของนี่แหละฮะงานที่อยู่กับไร่กับสวนในตรงนี้มันก็อาจจะทำให้วิ่งไปวิ่งมากันอยู่ <laughs> ทั้ง MotoGP ทั้งอะไรด้วยนะครับแต่จะพยายามนะครับมาตอบย้อนหลังกันทุกคนก็ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนกันได้นะครับโดยเฉพาะสินค้าออเดอร์นะครับที่สั่งมาทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับถูกใจสินค้าตัวไหนอย่างไรก็สามารถจิ้มเข้าไปอุดหนุนผมได้ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะผมเป็นนายหน้าขายเฉยๆนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับรักษาตัวรักษาสุขภาพคนดีๆนะฮะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ